สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิมารีวิวอันของที่ไปอัน อันจ่ายตลาดมามื้อนี้ก็ได้จ้า <laughs> ได้ข้าวต้มมัดจ้าได้ข้าวต้มมัดได้ถั่วงอกข้าวต้มมัดถั่วงอก อันนี้แกะออกเฮ็ดอยู่บ้านย่าแล้วจ้าแกะออกเฮ็ดแล้ว อันนี้ แล้วก็ได้ผัก ผักอันนี้จ้ะเขาเอิ้นผักหยังผักกวางตุ้งบ่จ้ะนี่จ้ะเขาเอิ้นผักหยังบ่รู้จ้ะแล้วก็ได้เห็ดจ้ะเห็ด อันนี้บ่ฮู้ว่าเท่าใดเด้อนี่จ้ะนี่ มันบ่เขียนราคาติดมันเอาเป็นชั่งน้ำหนักเอาจ้ะแล้วก็ได้ปลาทูได้ปลาทูมาจ้ะน้องจันมินเริ่มมากวนแล้ว <laughs> อ่าน้องจันมินสวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะเพิ่งมาค่ะมามีเพิ่งมา แล้วก็ได้น้ำน้ำผลไม้หมักม่วงจ้ะน้ำหมักม่วง <laughs> น้องจะมินกวนจ้ะ <coughs> ผักได้หลายอยู่จ้ะแล้วก็ได้ข้าวต้มมัดสองเอออันสามอันซื้อมามันหมดเท่านี้จ้ะเขาเหมาเอาหมดคนอื่นมาเอาหมดจ้ะข้าวต้มมัดแซ่บแซ่บจ้ะร้านเอิ้นแช่แข็งมันจ้ะพี่น้องจ้ะได้สตอมาสองถุงจ้ะสตอ แล้วก็ได้อ่าน้ำกะทิชาวเกาะจ้ะน้ำกะทิชาวเกาะนี่จ้ะ <laughs> กลับหัวให้พี่น้องอ่าน <laughs> ชาวเกาะจ้ะนี่ได้มานี่สี่ขวดเด้อจ้ะเด้อนี่ได้มาสี่ขวด เพราะว่าอันน้ำซอสน้ำหยังก็ไปเอามาหลายแล้วจ้ะมีหลายแล้ว แล้วก็ได้วุ้นเส้นสองถุงสองถุงนี่ก็หกเหรียญแล้วจ้ะเด้อนี่สองถุงหกเหรียญหกดอลลาร์มานี่ก็ได้ซีอิ๊วดำจ้ะซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำเอาไว้เฮ็ดข้าวผัดเนี่ยเราจะเฮ็ดแกงแกงเส้นอยากเฮ็ดอยากกินแกงเส้นมื้ออื่นจ้ะหรือว่าสิแกงหน่อไม้ก็บ่จักเด้อจ้ะ <laughs> ยังบ่คิดคิดบ่ออกสิเฮ็ดข้าวผัดให้ลูกชายอันลูกชายกับลูกสาวกับแฟนจ้ะเพิ่นมาซื้ออันขี้คร้านไปดูจ้ะซื้อมาสี่ขวดเลย นี่จ้ะคร้านไปดูมันไกลจ้ะอันมองมองไปซื้อของนี่ก็
M S.
ประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยจ้ะชั่วโมงหนึ่งเลย แล้วก็ได้น้ำปลาร้าอันนี้มาน้ำปลาร้าสูตรสูตรตำมั่วจ้ะอันสูตรตำมั่วตำป้าน่ะจ้ะตำมั่วน้ำปลาร้าอันนี้แซ่บจ้ะเขาสิต้มมาให้เฮาเรียบร้อยแล้วแซ่บแซ่บจ้ะได้มาสามขวดจ้ะ เนี่ย ของมื้อนี้ได้เท่านี้ละจ้าเอาน้องจันมินล่ะสู <laughs> ดื้อหลายโอ้ยตายตายน้องจันมิน น้องจันมินอัน เฮ็ดอันนี้ควมหมดแล้วจ้าตาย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 อมบ่น้อนี่เนาะอมยาง พี่น้องจ๋าน้องจันมิน น้องจันมินนั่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 นโอ้ยตายตายยางยางมัดผมจ้า <laughs> มันเห็นเส้นน้อยโอ้ยตายตาย มาหางานให้แม่เฮ็ดเนาะบ้านนี้ลูกสาวนี่ก็ได้ <laughs> เฮ้ยแม่กำลังรีวิวสินค้าให้พี่น้องเบิ่งว่าซั่น <laughs> อันนี้อันนี้ลูกอันนี้ โอ้ย จัสมินไม่มีชาร์จขึ้นมามา ไม่ดื้อนะลูก no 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 จัสมินโทษนะจ๊ะพี่น้อง น้องจัสมินมาดึงเอา จัสมิน no being good girl นะลูกนะ เฮ้ยลูกก็ได้ <laughs> จะเก็บยางให้พี่น้องเบิ่งได้อบ่านี่รีวิวของบ่ได้แล้วละ เก็บยางละลูกสาวดื้อละ no no mama นั่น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  no เอ้ยลูกมันคือดื้อแท้จ้าพี่น้องจ้า ลูกสาวน่ะ ดื้อดื้อเด้อจ้าเผลอแป๊บเดียวเอานั่นเอานี้มาดึงถิ่มหมดเลย นั่น <laughs> ลูกสาว ลูกสาวหลาก่อนค่ำอีหลาก่อนค่ำ <laughs> ดื้อหลายนั่น พี่น้อง ยุมมันยุมเห็ดเป็นหู้เลย ดื้อหลายค่ะดื้อหลาย ขอโทษได้หลายด้วยจ้าน่าได้เฮ็ดคลิปอันเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าอันอันลูกชายอันไปถ่ายโฆษณา อันขี่ม้า ตกม้า นิ้วมือหักจ้าได้ผ่าตัดรอบสองจ้า อันเพิ่นอันรอบแรกเพิ่นอัน ผ่าตัดจับเส้น รอบที่สองเพิ่นตัดเส้นจากอ่าผิวหนังเอ้ยจาก ใส่ผู้จะมาต่อเพชรเป็นเส้นเอ็นให้ให้มือใส่การได้จ้ะให้มือนิ้วมือนะจ้ะนิ้วมือนิ้วนี่จังซี่นะจ้ะ มันใส่การบ่ได้มันกำบ่ได้จ้ะมันสี่จังซี่ กำบ่ได้เพิ่นก็เลยอัน ผ่าตัดรอบสองให้จ้าผ่าตัดได้สองมือแล้วจ้า ก็เลยได้มีเวลามาเฮ็ดคลิป ให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะจ้าคัน มีเวลาก็สิเฮ็ดตลอดจ้าบัดนี้มันยากจ้ะ ยากคักอันน้องจันมินก็ดื้อ อืม ไป อย่างอยู่พี่ก็มีบาดนี่ อย่าง จัดมินหนูดื้อนะลูกนะเอาทั้งแมวทั้งคนบาดนี่เอา เอา หอยไปลูก
No.
แมว go มาซะด้วยเอิญแมวเอิญภาษาไทยแต่บอกว่าให้ go ไหนแมวอยู่ไหนลูกไหนแมวอยู่ไหน แมวมัน go เหรอลูกเหรอแมว go ไหน
No, no.
อืมแมวแมวไป
Go back.
เออไปเลยแมว
Go back.
เออ แมว go บอกแมวสิลูก แมว go
Yeah.
แมว แมว go เก็บยางมาหมด
Mm. Mm.
หืมสตอแม่นะลูก แม่เอาไว้ผัด อยากกินผัดสตอ ก็อยากด้วยจ้าพี่น้อง สิเก็บอัน <laughs> เอาเคลื่อนใส่ถุงไว้ใส่ตู้เย็นกันจ้าบาทนี่ แต่พี่น้องเบิ่งได้แค่นี้แหละจ้าเพราะว่า <laughs> ลูกสาวดื้อจ้า
Dum.
ไม่ดื้อลูกไม่ดื้อ
Na.
อืมแมวอยู่ไหนล่ะแมว
Bu.
go อยู่ไหนล่ะ
Ba.
อืม
Ba.
แมวมันดื้อด้วยน้องจะมินดื้อด้วย ไม่ดื้อลูกไม่ดื้อไม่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  น้องจะมินฉลาดได้จากหูดซิบเป็นอิหยังเป็นหมดเลย <laughs> น้องไปไหนลูก น้องไปไหน น้องไปไหน Daddy อยู่ไหน แต่ปลาทูมาอัน อันเดียวนึงจ้าอัน อันมื้ออื่นจังสิไปซื้อปลาทูสดมานึ่งเอาเองแล้วค่อยอันมาเฮ็ดแบบนี้มื้อ อื่นหลุดอยากขึ้นอยากปลาทูอันจ้าก็เลย ได้มา อันได้อัน ขวดอัน ซีอิ๊วดำนี่ตั้งว่าสี่มื้อนี่ ขี้ข้านไปเอาอีกมันหายากอันอยู่แถวนี้นะจ้า อันซุ่มซอสพวกนี้มัน อันแล้วก็ปลาร้าก็หายากจ้าก็เลยได้มาสามขวด กินเป็นเดือนพุ่นละจ้านี่ <laughs> หลายเดือนหลายเดือน บ่ค่อยกิน บ่ค่อยตำปานใดจ้ะอันบักหุ่ง โดนๆค่อยตำทีนึง แล้วก็น้ำกะทิซาวเกาะ นี่ละจ้าพี่น้องจ้า วุ้นเส้นวุ้นเส้นยี่ห้อนี่แซ่บจ้ะ ของคนจีนแต่ว่าหักแซ่บจ้ะ แล้วก็ได้ข้าวเหนียวมาถุงนึงห่ออ่าอันห้าห้ากิโลคือสิบกิโล สิบกิโลนั่นละจ้ะอันได้ข้าวเหนียวอัน อันนึงมันหนักมันหิวบ่ไหวก็เลยบ่ได้เอามาให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ ข้าวเหนียว มันหนัก จ้ะ น้องจันมินเริ่ม ดื้อ บ่ได้ถ่ายตอนซื้อให้เบิ่งจ้ะ มันอันลูกไปนะมันยากจ้ะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้ะ พี่น้องจ้า อัน คลิปนี้ก็ ไว้ซ้ำนี้ก็เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะให้เอาน้องจัดมินมาสวัสดีกันน้องจัดมินสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดีจ้าเก่งสวัสดีเป็นแล้วน้องจัดมินจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า